ประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับวันนี้ชื่อตอนว่าลวงลับนะครับอยู่กับผมธงชัยคำวิเศษรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมาสื่อก็เฝ้าจับตามองนะครับรวมถึงคนในแวดวงทางการเมืองด้วยว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับมาประเทศไทยอย่างไรเป็นเวลากี่โมงนะครับจากการรายงานของแหล่งข่าวก่อนหน้านี้บอก 17 นาฬิกาถึงไทยแน่นอนนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้เราได้เห็นเครื่องบินส่วนตัวคุณทักษิณรวมถึงญาตินะครับที่เดินทางมาพร้อมกันก็ถึงเวลาที่ประเทศไทยตามรายงานข่าวตามภาพที่ปรากฏกันก็เฉียดเวลา 15 นาฬิกานะครับก็เป็นอันว่าเหยียบแผ่นดินไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือสิ่งที่หลายคนเฝ้าจับตามองซึ่งก็จะต้องลุ้นผลทางคดีพรุ่งนี้ที่ศาลอาญาศาลฎีกานะครับแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเกี่ยวกับคดีชั้น 14 จำคุกแล้วหรือยังไม่จำคุกหรือใครผิดใครถูกซึ่งเส้นทางที่จะออกมาก็อาจจะ ออกมาได้หลายแง่มุมนะครับหลักๆก็มี3แง่มุมกลับไปจำคุกหรือจำคุกที่บ้านหรือที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นถูกต้องตามกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนต้องจับตากันต่อว่าแต่ละกระดานแต่ละเกมที่จะออกมานั้นจะส่งผลอย่างไรกับเส้นทางคุณทักษิณและประเทศไทยเพราะคนคนนี้เกี่ยวโยงเกี่ยวพันทั้งกับตัวพรรคเพื่อไทยทั้งกับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยถึง6คนแล้วนะครับแน่นอนว่าคนอยากรู้คนอยากเห็นและคนต้องการจะพิสูจน์ว่าบทบาทของกระทรวงยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดในบ้านเรานั้นจะมีผลกันแบบไหนอย่างไรโดยมีคดีของคุณทักษิณเนี่ยเป็นเรื่องที่คนจับตาและเป็นเครื่องชี้วัดด้วยนะครับส่วนสิ่งที่คนจับตามองในวันนี้ก็คงจะเป็นโฉมหน้าครม.ซึ่งก็เคาะมาตามโผแล้วนะครับเพราะยังไงก็ต้องเสนอชื่อให้เสร็จสิ้นในวันนี้หลังจากนี้ก็จะต้องตรวจสอบขั้นตอนพิจารณาคุณสมบัติต่างๆโดยรอบคอบไม่งั้นก็จะซ้ำรอยของคุณเศรษฐาซ้ำรอยของรัฐบาลอื่นๆที่มีปัญหาทางด้านจริยธรรมนะครับก็คาดว่าจะต้องรออีก 7-10 วันถึงจะได้ครม.ใหม่พรุ่งนี้วันอังคารนะครับก็รักษาการก็ยังคงจะประชุมกันไปตามการปฏิบัติที่ผ่านมาและก็คงจะอำลากันไปตามขั้นตอนนะครับแต่โฉมหน้าครม.ใหม่รออีกไม่นานก็จะเห็นผลซึ่งวันนี้ตามชื่อออกมาก็มีคนที่ ชื่นชมอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าดึงคนนอกและก็ดึงคนที่ดูแล้วเนี่ยมีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในช่วง 4 เดือนหลังจากที่คุณอนุทินเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มตัวแล้วนะครับวันนี้คุยกับพี่ตู่จตุพรพรหมพันธุ์ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้พี่นกเขาก็ไปทำหน้าที่ที่ศาลฎีกา ผมก็วันนี้ก็มีรายการต่อเนื่อง นะครับเดิมเนี่ยตั้งใจจะจัดในเวลา 1 ทุ่มตรง นะครับหลังจากเสร็จรายการที่ช่อง PPTV ก็จากการจราจรก็ติดพอสมควร แล้วก็น้องๆผู้สื่อข่าวช่อง 8 ก็มารอสัมภาษณ์ก็เลยเข้ามาล่าช้านิดแต่ว่าต้องออกตรง
ครับ
เนื่องจากว่าจะได้สนทนากับคุณจอมขวัญ ซึ่งถ้าพี่น้องฟังผมเสร็จเนี่ยก็ต่อที่ช่องจอมขวัญแต่ผมจะพูดสั้นมากที่สุดวันนี้พรุ่งนี้ก็ ตะเวนออกรายการต่างๆนะครับตั้งแต่เที่ยงไป
ครับ
นะครับแล้วก็มาปิดรายการพรุ่งนี้ยาวๆกันที่นี่ คือโดยข้อเท็จจริงนะครับก็คือเรื่องการเดินทางกลับของคุณทักษิณเนี่ย ความเป็นจริงถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราแทบไม่ต้องลุ้นเพราะว่า ไม่มีความจำเป็น นะครับที่ต้องลุ้นว่าเขาจะมาหรือไม่มา
ครับ
แต่ตอนขาไปเนี่ยนะครับบอกว่าไปสิงคโปร์แต่ไปโผล่ดูไบเนี่ย นะครับอ้างว่าสนามบินปิดนะจริงเครื่องก่อนขึ้นก็ต้องรู้อยู่แล้วทันหรือไม่ทัน แต่ว่าจนกระทั่งตอนที่วันกลับนั่นเนี่ย นะครับภาพ ที่ก่อนขึ้นเครื่องหรือแม้กระทั่งที่สิงคโปร์ก็ไม่เห็นก็มาเห็นตัวตนกันอีกทีที่สนามบินดอนเมืองเอาละเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนที่เชื่อว่าคุณทักษิณจะไม่กลับก็โล่งกันไปตามๆกัน จะหน้าแตกหน้าแหกก็แล้วแต่บรรดากองเชียร์คุณทักษิณว่ากันไป แต่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยนะครับ ที่ศาลฎีกาเขานัดฟังคำสั่ง และศาลนัดเพียงแค่2 คนเท่านั้น ก็คือตัวคุณทักษิณ และก็ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ วันนี้เนี่ยนะครับที่คุณชาญชัยไปร้องเนี่ย ว่าห้ามแม่คุณทักษิณออกนอกราชอาณาจักร นะครับศาลก็ยกคำร้องเพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนั้น นะครับวันพรุ่งนี้ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้น ศาลจะวินิจฉัยอย่างไรก็เป็นดุลพินิจของทางศาล แต่ว่าที่คนไทยได้เฝ้าจับตามอง และสดับรับฟังตามลำดับ คือในคดีนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่คดีที่เป็นคำตัดสิน นะครับไม่ใช่เป็นคำพิพากษาแต่จะเป็นคำสั่ง เพราะคำพิพากษาเป็นที่ยุติแล้วนะครับคดีนะครับจากเดิม2 ปีคดีที่รัชดาที่เหลือ10 ปีคดีต่างๆเนี่ย นะครับคดีที่รัชดาคดีขาดอายุความ ก็เหลือโทษ10 ปีตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนับพร้อม1เหลือ8แล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1 ปี แปลความกันว่านะครับคำพิพากษาศาลได้พิพากษาไปแล้ว วันพรุ่งนี้ศาลจะวินิจฉัยประเด็นว่าได้รับโทษจริงมาแล้วหรือไม่นะครับตามที่มีการไต่สวนทั้งหมด7 นัด และศาลท่านก็ให้โอกาสตั้งแต่สื่อมวลชน และก็ในฐานะประชาชนที่ติดตามเรื่องเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมฟังพร้อมๆกับศาล นะครับดังนั้นอย่างไรก็ตามนั้น คนที่ไปนั่งฟังทุกครั้งและก็สรุปความเห็น นะครับไปในทิศทางที่ตรงกันว่า ไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณ
ครับ
แล้วรอดยาก ปัญหาก็คือว่า ถ้าไม่รอดอย่างไร นะครับก็ต้องเอาตัวไปที่เรือนจำพิเศษอย่างที่ผมบอกว่าเขาเตรียมห้องอาคารพยาบาล ขนาดใหญ่นะครับไม่ต่ำกว่า100 ตารางเมตร แต่ว่าเป็นลูกกรง
ครับ
นะครับช่วงที่ผมเห็นเขาขณะที่เขากำลังปรับปรุงในซีกนั้นนะครับ เป็นซีกที่คุมขังปกติก็เป็นห้องซอย ตอนนั้นผมเข้าไปโควิดระบาดเขาอยู่นะครับห้องซอยเล็กๆนะครับเขาทุบห้องซอยหมดนะครับห้องใหญ่หนึ่งห้องก็ทุบเข้าหากัน กลายเป็นห้องใหญ่พอสมควร ถ้าเอาคุณทักษิณไปไว้ที่นั่นเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงถ้าเป็นนักโทษทั่วไป ก็ถือว่าอยู่อย่างดีที่สุดแล้วเพราะคนอื่นนะครับต้องนอนกระเบื้อง3แผ่น นะครับ บางแดนถ้าแน่นกันแทบจะตะแคงก็มีอะไรก็มีแต่ว่าการที่ทางเรือนจำพิเศษเขาเตรียมการไว้ให้และผมก็เชื่อว่ารัฐบาลผู้มาใหม่นั้นก็ไม่มีใครกลั่นแกล้งใครกันหรอก แต่ว่าทุกคนต้องให้เกียรติกันแต่แปลความกันว่าไอ้ประเภทที่ใช้ความกล้าจะเอาตัวมาไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นก็คงจะไม่มีใครกล้า นะครับกับกระบวนการที่ตรวจสอบอย่างเข้มข้น และที่สำคัญนั้นเรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ศาลจะวินิจฉัยอย่างไร แต่ถ้าไม่เป็นคุณนะครับแม้กระทั่งตัวคุณทักษิณเอง และบรรดาข้าราชการของกรมราชทัณฑ์ และรวมกระทั่งโรงพยาบาลตำรวจมันก็จะเป็นแบบอย่างถัดจากนี้ไปในกรณีในลักษณะเดียวกันแบบนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น นะครับการที่จะอยู่ในที่คุมขังนั้นอย่างไรก็แล้วแต่ ผมก็เชื่อว่านะครับทุกคนย่อมให้เกียรติกันรู้จักกันทั้งนั้นอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า จะต้องเนี่ยนะครับถูกคุมขังกันจริงๆการให้เกียรติเนี่ยนะครับในเรื่องการรับโทษเนี่ยเป็นเรื่องปกติผมอยู่ในแดนนะครับเช่นเดียวคนอื่นมันไม่ใช่อภิสิทธิ์ชนอย่างไร
ครับ
แต่ว่าเนี่ยนะครับเราก็วางตนวางตัว นะครับผู้ต้องขังก็ให้การยอมรับนับถือซึ่งกันและกันเราก็ให้เกียรติเขาผู้คุมร้อยเกียรติเขา
ครับ
นะครับเขาก็ทำหน้าที่เจอกันก็เราก็ยกมือไหว้ก็เราก็กลายเป็นนักโทษแล้วนี่ต่างคนต่างยกมือไหว้กันใคร ยกมือไหว้เร็วกว่าก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่าเรือนจำก็เหมือนสุสานคนเป็น นะครับถ้าถูกนะครับกีดกั้นเรื่องเสรีภาพ เพราะไอการคิดจะกลับไปบ้านเลยนั้น นะครับก็ขึ้นอยู่คำวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้ แม้ว่าเนี่ยครับจะมีช่องทางกฎหมายอนุญาตแต่ว่าถ้า การไต่สวนของศาลเห็นว่ามีความเกี่ยวข้องกันนั้นเนี่ย สถานะกลับอาจจะกลับกลายไปอย่างหนึ่งนะ และที่สำคัญ ถ้าไปถึงขั้นว่าไม่เคยรับโทษมาเลยนั่น การขอยื่นพระราชทานอภัยโทษนั้นก็แทบจะเป็นโมฆะโดยปริยายเพราะยังไม่ได้อยู่ฐานะของการเป็นนักโทษ
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเรายังไม่รับรู้ว่าพรุ่งนี้ศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไร แต่ทั้งหมดนั้นมันก็คือชีวิตเหมือนเพลงนะครับวิบากกรรม นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีสส นักเคลื่อนไหวประชาชนต่างก็ติดคุกมากมาย ที่มากกว่านั้นก็คือตายกันเป็นร้อย บาดเจ็บ 2,000 วันนี้ก็คดีก็ยังจะต้องขึ้นศาลผมก็คดีก็คากันอยู่ นะครับแล้วก็เหลือโทษกันอีกมากมาย ที่สู้ให้กับคุณทักษิณ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยเราแทบไม่ต้องรู้ว่าคุณจะมาหรือไม่มา
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันหลบหนีคดีกันไปถึงกว่าร่วม17 ปี วันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยนะครับ คือเราไม่ได้มีจิตใจว่า จะต้องมีความสะใจที่ใครไปติดคุก แต่คนที่เป็นหัวหน้าคนนั้น คนที่คนเอาชีวิตไปแลกให้ และยอมตายกันเป็นร้อยบาดเจ็บ 2,000 สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน เขาก็ควรจะแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบ ได้ซึมซับความทุกข์ทั้งหลาย ว่าบางคนที่ไปตายในขณะที่คุมขังนั้น เพราะอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญคือตัวเองก็ต้องลิ้มรส นะครับในสิ่งเหล่านี้เพราะว่าที่ผ่านมานั้นคนก็ นะครับต้องเดินเข้าสู่ชะตากรรมกันแบบนี้ เราที่เหลืออยู่คือผู้โชคดีที่ไม่บาดเจ็บล้มตายแต่คดีความที่เหลือก็ยังมีอีกมากมายมากกว่าคุณทักษิณเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมก็วาดหวังว่าวันพรุ่งนี้ นะครับ วันพรุ่งนี้นั้นเราคงจะได้แลเห็นความชัดเจนตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนั้น ส่วนว่าใครก็จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคุณทักษิณกลับมาแล้วก็หาความสำราญได้ตามสบาย นะครับเพราะว่า ความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะต้อง สงสัยเพราะไปเนี่ยนะครับก็ ไม่เหมือนปกติแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นมันไม่ใช่เรื่องการซ้ำเติมอะไรใดๆกันทั้งสิ้น
ครับ
ส่วนสั้นๆเนี่ยนะครับเรื่องโผครม.คณะรัฐมนตรีของคุณอนุทิน ซึ่งอย่างไรก็เป็นชุดเดียว ไม่มี 1-2 แล้ว
ครับ
กับระยะเวลา 4 เดือน เพราะฉะนั้นเอาบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับถึงประมาณ 6 ตำแหน่งนั่น ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว นะครับเพราะว่าบรรดาพรรคการเมืองต่างๆนะครับในท่ามกลางความจำเป็น นะครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามบ้างแต่ผมก็บอกว่า4 เดือนนี้ เพียงแค่ไม่ทำให้ประชาชนก็ผิดหวัง ภาพบุคคลภายนอกที่มาเติมแต้มนะครับกับครม.ชุดของคุณอนุทินนั้น สิ่งแรกที่ได้มาคือเรื่องความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นจะให้เกิดแรงกระตุ้นในทางเศรษฐกิจสองไม่ทำตามสิ่งที่ประชาชนไม่พอใจของรัฐบาลชุดที่แล้ว นะครับและก็สร้างความหวัง ที่ประกาศว่าไม่มีวันหยุดนั้นถูกต้องแล้วเพราะว่าถ้ามีวันหยุดเวลาจะหายไปนะครับอีก32วัน
ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆว่าจะเหลือนี่นะครับเหลือไม่ถึง3 เดือนกันเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ผมก็เชื่อว่าเนี่ยครับเรื่องไทยกัมพูชาง่ายที่สุดยกเลิก MOU 4344 แล้วก็มาว่ากันใหม่ จะเป็น MOU 6869 ก็เจรจากันไปแต่ต้องยึดหลักภายใต้ว่าเราต้องไม่เสียดินแดน
ครับ
ภาษาของคุณอนุทินก็บอกว่าไม่เสียแม้แต่เพียงตารางเส้นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยครับปรากฏการณ์เรื่องเหล่านี้นั้น เราก็วาดหวังว่ามันจะได้บังเกิดในช่วงระยะเวลาสั้นๆผมค่อนข้างจะเชื่อว่าเขาไม่เดิมพันเรื่องตระบัดสัตย์
ครับ
หลายคนอาจจะวิเคราะห์ว่า4 เดือนไม่ยุบผมว่าอย่างไรเขายุบเพราะว่าเขาไม่ต้องการพกเรื่องการตระบัดสัตย์ ไปติดตัวไปใช้ในสนามการเลือกตั้งส่วนระยะเวลารักษาการเกือบร่วม5 เดือนนั้นเนี่ย อำนาจจะหายไปครึ่งอำนาจจะไปอยู่ที่กกต.และความเป็นจริงนั้นก็มุ่งเน้นเรื่องการหาเสียงนะครับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลการรับก่อนหน้านั้นก็รับรองสส ก็สารพัดเวลามันเดินเร็วกันอยู่แล้วในทางการเมืองเวลา4 เดือนเตรียมการการเลือกตั้งของพรรคการเมืองเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม วันนี้สิ่งที่เราเห็นวันที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับได้มาอีกรอบหนึ่งนั้น ตอนที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับก่อน นะครับที่จะได้รับการพักโทษออกจากโรงพยาบาลตำรวจ มีกฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ยนะครับที่บอกว่า100 วันเนี่ยที่พรรคเพื่อไทยไปหาเสียง ในคดีสลายการชุมนุมสามารถฟ้องตรงศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ ปรากฏว่าก่อนคุณทักษิณจะออกจากโรงพยาบาลตำรวจวันเดียวก็ไปถอนกฎหมายฉบับนั้นออกมา วันนี้ครับ MOA ที่ไปยื่นเรื่องล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญ60 สสเนี่ยนะครับเพื่อดำเนินการกับ พรรคภูมิใจไทยและคณะ และก็พรรคประชาชน วันนี้ก็ถอนเรื่องนี้ออกมาอย่างมีนัยยะสำคัญ นะครับลักษณะคล้ายๆคลึงกันแต่ผมก็บอกว่าเอาละ เรามีเวลาที่ได้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ประสงค์ที่จะซ้ำเติมแต่ว่าบ้านเมืองนั้นยังจะต้องเดินไปข้างหน้ากับในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับวันนี้ผมต้องจบห้วนๆแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวไปตามผมในรายการช่องของคุณจอมฝันกันต่อนะครับเพราะวันนี้ก็มีวิทยากร2 คนและคนหนึ่งเขากำลังจะจบแล้วผมก็ไปต่อและพรุ่งนี้มาเรามาว่ารายการประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับกันต่อในวันพรุ่งนี้เอาจบกันแบบห้วนๆนะครับแล้วก็พี่น้องก็ตามผมไปที่รายการจอมขวัญกันต่อสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็ลารายการไปนะครับขอบคุณพี่ตู่และก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้
โฆษณานิดนึงเหรอ
<laughs> โฆษณาวันนี้ถ้าทันนะครับก็เบอร์โทรเดียวกันนะครับทั้ง2เบอร์นี้ 0988357920 0988357921 นะครับโทรมาก่อนสอบถามเรื่องของ Peace Cafe ได้นะครับเข้ามารับประทานอาหารส่วนเสื้อก็ Thailand First ที่ผมสวมใส่นะครับ People Unity นะครับสีขาวสีน้ำเงินเบอร์โทร2เบอร์เดียวกันนี้นะครับทั้งสบู่ Peace Plus และก็ยาสีฟันเราจัดโปรโมชั่นทั้ง2รายการนะครับคือซื้อ6แถม1ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับนะก็สามารถมา ซื้อหากันได้แล้วก็มาเที่ยวกันมารับประทานอาหารกันแล้วก็เครื่องดื่มกันได้ที่ Peace Coffee นะครับซึ่งก็เป็นคาเฟ่ที่นั่งสบายบรรยากาศที่มีต้นไม้มีเสียงนกมีทั้ง outdoor indoor ให้คุณผู้ชมได้เลือกนั่งนะครับบรรยากาศก็นั่งกันได้ประชุมกันได้นะครับจองจัดงานต่างๆกันได้นะครับวันนี้ผมธงชัย คำพิเศษนะครับลาไปพร้อมกับทีมงานเลยนะครับสวัสดีครับ